แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้ม อ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลย เพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบอย่างดีเลยนะครับผม
เขาเรียกเขาเรียกว่าเคลือบมาแล้วไม่มีการขึ้นสนิมไม่มี
ครับ
อ่าไอ้ส่วนที่จะ
แล้วราคาร้อยใบนะครับร้อยใบ
ราคานี่คือ หนึ่งร้อยใบ
ร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาท ไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ
ไม่แพงครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ด้านการงานแล้วสวัสดีครับได้แบบทรงอันนี้คือทรงนักเรียนเบอร์หนึ่ง
ใช่ครับ
โอเค
ตรงนักเรียนเบอร์
มันจะยังไงแล้วทรงนักเรียนเบอร์หนึ่งมันจะสั้นใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ใช้ ใช้เบอร์หนึ่งอย่างเดียว
ใช้เบอร์หนึ่งจัดอย่างเดียวเลย
ครับ แต่ว่าข้างบนข้างบนข้างบนใช้เบอร์สอง
เบอร์สองก็ไม่ได้ อ๋อข้างบนเบอร์สองอ่าจัดมา จัดมา
ดูนะครับ
ต้องถอดเสื้อเลยนะครับ เอาเบอร์สองก่อนเลยใช่ไหม
เพราะช่างว่านร้อนแล้วอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ครับเริ่มอึดอัดแล้วเนาะของแท้ต้องเงี้ยอ่ะ
ของแท้ อ่า ของเชียร์
โอ้โหกองเชียร์รูปหล่อทั้งนั้นเลยกองเชียร์รูปหล่อ
มาดูมาดู มาดูมาแล้วครับเนี่ย
อ่าอ่าเอาจัดไป
ใส่เบอร์สองแล้ว
ใส่เบอร์สองครับ จัดไป
ข้างบนนะเบอร์สองนี่ใช้แต่ข้างบนนะแต่ด้านข้างเบอร์หนึ่งนะ
ครับ ครับ แสงบนเนี่ยด้านหน้าแล้วก็อย่าอย่าไปยุ่งของเขาเนาะ
ครับไม่ยุ่ง
ห้ามยุ่งเลยด้านหน้า
ครับ เพราะว่าเราป้องกันไว้เขาเพราะเขาเป็นเด็กโตแล้ว
อ่าเราป้องกันไว้ เขาเป็นเด็กโตเขาจะ
ครับ
จะ
ทีนี้ใส่เบอร์สองเสร็จถอดเบอร์สองออก
มอไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
ใส่เบอร์หนึ่งละที่นี่
ใส่เบอร์หนึ่งอ่าใส่เบอร์หนึ่ง
ครับถอดข้างบนใช้แต่เบอร์สอง
ใช้เบอร์สองเนี่ยทีนี้เบอร์หนึ่ง
ให้ดูด้านข้างดูนะครับ
อ่าจัดมา
อันนี้ช่างอ้อนตัวจริงถอดเสื้อแล้ว
ตัวจริงต้องถอดเสื้อ ผมจะวัดเรื่องเวลาด้วยจะไม่มีการตัดต่อเนาะ
อืม อืม
แล้วคนไหนต่อคนนี้ใช่ไหม
ถั่วต้ม
โอเคถั่วต้ม
อืม ต่อไม่เอาอืม
ถั่วต้มถั่วต้ม
อืม
รู้สึกร้อนใจอ่อนล้า
อืม
มึงลูกลูก เดี๋ยวลงแน่มึง จะเจ๊เดี๋ยวกูส่งสีไทยเทไหมเนี่ย
อืม
อะ ส่งสีไทยเทแน่มึงตัดเอง ทำยอม
อย่างนี้เลยเนาะอาจารย์อ่อนแบบทรงนักเรียนเนาะ
ใช้เบอร์หนึ่ง ก็อันเดียวกัน
แต่เอาด้านอ๋อทรงนักเรียนอันเดียวแต่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง แต่เอาเบอร์หนึ่งทรงนักเรียน
ทรงเรียนเบอร์หนึ่งมันก็จะมีเงาหน่อยหนึ่งเนาะ
มีเงาหน่อยหนึ่งครับ
มันจะไม่ไม่แบบว่าติดหัวเกียนเลยเนาะ
ใช่ครับมันไม่ขาว
โอเคอันนี้เข้าใจแล้วทรงเรียนเบอร์หนึ่งโอเค
ครับมันไม่ขาวทรงนักเรียนเบอร์หนึ่ง
ก็ไถไปตามเหมือนกับทรงนักเรียนนะครับมันเดียวกัน
ไถเหมือนกันไถเหมือนกันครับ
แต่เราใช้เป็นเบอร์หนึ่งแค่นั้นเอง
ดิ้นปัตเตอร์เลียนให้คล่องก็พอ
ซึ่งเข้าใจแล้ว ครับ
เลี้ยงปัตเตอร์เลียนไปกับผมให้คล่องไม่ให้ทิ่มหนังก็พอ
ครับหัดขับรถนะครับ
ครับเหมือนกัน
หรือขายพวงมาลัยก็ได้ก็จะตัดได้เอง
ครับ ดิ้นไปครับ
ครับ ใครขายพวงมาลัยหรือขับรถได้ก็ก็ตัดได้เนาะ
เลี้ยงก็เลี้ยงพวงมาลัยไปอืม
ครับเลี้ยงพวงมาลัย
<laughs> คนละงานแต่เข้ากันได้
คนละเรื่องแล้วครับ
คนละเรื่องแต่เข้ากันได้
ผมพูดเล่นนะครับเดี๋ยวก็จะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
บางทีมันก็มีมุกฮามุกอะไรบ้างเพราะอาจารย์อ้อนเป็นคนตลกเนาะ
<laughs> ตลกครับตลกตลกจนโม
อาจารย์อ้อนเป็นคนตลก
จนหัวมางอกมางอกเหมือนกับปอมกาเลยครับ
มองออกมาแงก อาจารย์อ้อนโหดไหมถามจริง
ตลก ไม่โหดไม่โหดอืม
ไม่โหดเนาะฮาตลกเนาะ
อืม
เป็นคนตลก
อืมเห็นไหมครับ
อ่า
นี่เบอร์หนึ่งนะตรงนี้ก็เบอร์หนึ่งเก็บเบอร์หนึ่งไปรับกับเบอร์สองที่เราขึ้นไว้
อืม
มันจะดูแล้วสวยเลยเห็นไหมครับ
กล่องไง
อืม
อืม
เฮ้ยน้ำมันไก่ในตำนาน
อ่ามันก็เสร็จแล้วเห็นไหม
โอเค
ไก่น้ำมันพาย
แล้วก็เอาศูนย์จุดหนึ่งเก็บขนอ่อน
ไก่ในตำนานนั่นน่ะ
ศูนย์จุดหนึ่งเนาะ
อืม
กูเห็นตั้งแต่เช้าเลยว่ะครั้ง
ศูนย์จุดหนึ่งมาจากไหนรู้ไหมครับก็ถอดฟันเบอร์หนึ่งออก
อ่าถอดถอดออกก็จัดต่อเลยนะ
จัดต่อเลยก็เก็บ
โอ้จัดต่อเลย
ก็เก็บให้มันนี่ให้มันนิ่มๆ
มายืนตรงนี้ตรงนี้
อืม
เออยืนตรงนี้เข้าฉากกันหน่อย นี่ครับรอคนนี้รอรอขึ้นเขียงนะครับคนนี้อ่านะ
อืม อืม
มึงกันลึกทำไมมึง
อ่าเนี่ยรอ
นี่เห็นไหมครับก็เก็บอย่างเงี้ยแหละคือปรับฟันมันลงมาแล้วเนี่ย
ครับปรับฟันลงมาเนาะ
อืม
ไม่ค่อยเหี้ย
ถ้าถ้าไม่ปรับเราก็ใส่เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งนี่เก็บซ้ำอีก
กรคอมโด
ตรงไหนไม่ดีเราก็ย้ำ
อืม
หนังชั้นดีที่มีเชื้อโรค
มันฮะ
ใช่ใช่
เยี่ยม
ย้ำมัน
ตามนั้นนะ
พอพอตรงไหนมันไม่ดีเราก็ถอดฟันเบอร์หนึ่งออกแล้วก็เล็ม
หนังก็เยี่ยมกัน ก่อนคอมโด
ครับ
แค่นั้นเองครับ
อันนี้ต้องใช้มีดโกนนะอย่างเงี้ยเด็กโต
อีมันเชื้อโรค
ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วนี่ต้องใช้ใช้มีดโกนไหม
ไม่ต้อง
หลายปีเลย
ไม่ต้องถ้าใช้มีดโกนมันจะเป็นลายสวย
เชื้อโรคไหมวะ
ฮะ
มันจะเป็นรอยกาดรอยการ
อ๋อจะเป็นรอย
เอาใช้ศูนย์จุดหนึ่งเก็บขนอ่อนก็อย่างเดียว
ครับหมายถึงว่าต้องกันเนี่ยตอนกันตอน
ไม่จะ แนะนำได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่กันให้ให้เสร็จทั้งหัว
อ๋อคือ
ถ้าใช้หมดทั้งหัวมันจะเจ็บมันจะเจ็บเด็กมันจะเจ็บ
เด็กจะเจ็บใช่ไหมจริงๆเด็กเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะเจ็บหรอก
ครับ คือเราขี้เกียจทำสรุป
เออเอาเอาเอาอย่างนี้จริง
มันจะได้ไม่เถียงกัน
เนาะ จบ
อืม
จบข่าว จบข่าวเออ
ก็สวมเบอร์หนึ่ง
โอเคผมไม่เถียงแล้วแต่เงี้ยจบ
โอ้ยโทรมาทำไมวะ
เห็นไหมครับนี่เบอร์หนึ่งนะครับ
อืม
สวมเบอร์หนึ่งเสร็จแล้วครับดูข้างหน้าดูว่ามันไม่ดีตรงไหน
ข้างหน้า อ่ะ
ช่วยติชม
เอาตัวกึบมา
เอาตัวขึ้นมา
ตัวกึบมาจัดเลยเอาให้จบเลยในม้วนเดียวจอดเลย
คนเนี่ยเดี๋ยวก็ตัดไง
นี่อย่างนี้ทำนี้ทำหน้ามา
มันจอดคือเจ็บต้องจบจบแต่เจ็บ
เจ็บต้องจบเจ็บแต่ไม่จบ
ตัดได้จริงอะ
อืม
ก็ตัดได้จริงอะ
ถ้าจะเจ็บก็ต้องจบ
แต่กลาง
ใช่อันนี้ก็
ยอมเจ็บถ้าเธออยากจบ
นี่ก็ดึงก็กันโค้งนิดเดียว
อืม
เก็บขอบข้างหูนิดเดียวแบบนี้เบอร์หนึ่งนะมันไม่ใช่เบอร์ศูนย์
อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะ
อ่ามันต้องมีเงาดำ
อ๋ออ๋อหมายถึงว่าตัดนั้นนั้นเบอร์หนึ่งแต่นี่เบอร์ศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมที่กึบตัวนี้มันเป็นเบอร์ศูนย์เนาะ
ถ้าไม่ถ้า ครับตัวนี้คือมันเป็นเบอร์ศูนย์มันก็เป็นรอยแต่งอยู่แล้วดูนะฮะเนี่ย
อ๋อมันเป็นรอยแต่งเหมือนกับการกันการโกนนะเนาะ
อ่าดูดูดู ก็ขูดขนออกเหมือนกัน
อืม
เห็นไหมครับนี่
แต่กลางเราเก็บอะ
ครับ
สำหรับคนไม่ไม่ชอบใช้มีดโกน
มี
อืม
คือสรุปว่าคนไม่ชอบใช้
โอ้ยเลือดออก
คือ
แต่
มีดโกน
เด็กๆอ่ะ
ตายหาย
ก็ก็เราก็อนุโลมกันได้เนาะถ้าเด็กๆอนุโลมกันได้แต่ถ้าคนโตอะไรก็ต้องใช้
อนุโลมกันได้เขาไม่ชอบใช้มีดโกน ครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยแล้วก็ดูทั้งหลังไง กึบอย่างนี้ นี่ ขนอ่อนก็ขูดอย่างนี้
เกลี้ยง
เกลี้ยงฝั่งนี้ก็เกลี้ยงเหมือนกันนี่
เกลี้ยง
มาดูฝั่งนี้
อืม
มองดูแล้วก็ตรงนี้ซอยฟันปลาก็กะเอาไว้ดูเอาไว้
ซอยฟันปลานะครับ
ครับ
ตรงนี้จะนานอยู่เหมือนกันนะห้านาทีสามสิบเก้า
นานพอทรงเบอร์หนึ่งทรงเบอร์หนึ่ง
จะนาน
อ่าทีนี้ก็เอากรรไกรฟันปลามา
ใช้ทับเลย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 
กันการฟันปลามาสับ
สับข้างบนนี่นิดนึงอย่างนี้วันไหนตรงไหนที่มัน เอาหวีไล่เข้าไปอย่างนี้
อืม
โอ้
นี่ครับดูนะฮะสมมติว่าเราดูว่ามันเป็นคลื่นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เราก็ดันหวีขึ้นไปก็ทำอย่างนี้
อืม ดันขึ้นอย่างนี้นะ
ทำอย่างนี้ อ่าทำอย่างนี้แล้วก็หวีดูนี่
อืม
อ่าทำหวีดู ทำไม่ให้มันเป็นคลื่นอ่ะฮะ
ครับ
นี่ถ้ามันเป็นคลื่นแล้วก็ซับซับซับดู นี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาแนะนำของดีด้วยครับอาจารย์อ้อนถือมานิดนึงอ่า
แนะนำของดีก็มีอยู่อย่างเดียวเนี่ยนะครับ
อย่างเดียวนะครับ Gillette
ใบมีดโกน Gillette London Bridge กล่องสีส้มจากอเมริกา
London Bridge กล่องสีส้มและ
โฟมโกนหนวดฆ่าเชื้ออย่างดีราคา
ผม
ร้อยห้าสิบถึงร้อยสามสิบ บาท
ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างเนี่ยสั่งซื้อได้เลย
เฉพาะใบมีดนะครับ อืม
อ่าเฉพาะใบมีดโอเคครับอาจารย์อ้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
เสร็จแล้วครับสวัสดีครับ อ่าดีครับ